สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ อย่าเพิ่ง ห่างหายกันไปไหนนะคะ ยังรักยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าใครยังรักยังคิดถึงเย็นจิตพรทีวีอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันบ้างนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้เย็นจิตพรทีวีก็มีแนวทางมาฝากท่านเยอะแยะมากมายหลายสำนักนะคะ แล้วก็ วันนี้วันนี้เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อย ขอโทษจ้ะวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใกล้วันหวยจะออกแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเหลืออีก สิบสี่ สิบห้า เหลืออีก สาม วันค่ะ เหลืออีก สาม วันนะคะ แนวทางก็จะออกมาแล้วให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ลุ้นให้ท่านได้ตั้งอกตั้งใจรอคอยลุ้น และก็ท่านก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยก็ได้ เรามาดูกันเลยค่ะ ปู่ถมดินค่ะ ปู่ถมดินนะคะ ท่านได้เมตตาสงสารส่งเลขมาให้แนวทางมาให้นะคะ งวดนี้ฟันธงหางเดียวเลยหกห้าศูนย์ค่ะ หกห้าศูนย์เลขบนค่ะ หกห้าศูนย์เลขบนนะคะ แล้วก็เลขล่างท่านให้หางเดียวเหมือนกันก็คือ เลขล่างนี้ท่านให้หางเดียวเนี่ยนะคะ ก็คือเก้าสองเลขบนให้หกห้าศูนย์ค่ะ นะคะ ไม่มีไม่มีคำว่าหกห้าก็มีแต่ห้าศูนย์เลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่ามีห้าศูนย์เลยค่ะ อันนี้ท่านก็คงจะเป็นเลขตัวตัวรองอ่ะนะ มีแปดสาม หกหนึ่ง เก้าสาม ห้าหนึ่ง เก้าสองนี่คือตัวที่คือตัวที่ท่านอ่าฟันธงให้นะ เก้าสองแล้วก็มีนี่ห้าศูนย์นี่ นะคะ แล้วก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็จะเป็นเลขเลขเลขตัวรองอ่ะเนาะไม่ใช่เลขเด่น เลขเด่นของท่านก็คือหก ห้าศูนย์ตัวเดียวฟันธงกับหกห้าศูนย์นะคะ หกห้าศูนย์ค่ะ แล้วก็เก้าสองนะคะ แล้วก็นี้มาสองตัวบนล่างกันที่ท่านเขียนให้มาอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่สาวดำเขียนเองนะ ท่านเขียนให้มาอย่างนี้คือแปดสาม หกหนึ่ง แปดสามหกหนึ่ง เก้าสามห้าหนึ่ง เก้าสามห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าสองสี่หนึ่ง เก้าสองสี่หนึ่งนะคะ หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์นี่เป็นเลขตัวรองนะคะ ท่านก็พิจารณาดู เอฟ ซี ชอบจัด ขัดเลื่อนผ่าน อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ ไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้นะคะ ท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ก็อาจจะเป็นได้ ใครจะไปรู้เนาะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านมีโชคกันนะคะ รวมทั้งตัวเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ <laughs> พูดตรงไปตรงมาดีไหมอ่ะนะคะ อ่าเจ้าของช่อง ก็อยากจะถูกเหมือนกันล่ะค่ะนะคะ อยากจะถูกอยากจะได้เหมือนกันเนาะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านทุกท่าน อันนี้สาวดำงง งงนกดูค่ะ เลขของวันที่ 16 กรกฎาคม แต่กลับมาเขียนด้านหลัง <laughs> โอ้ย ก็แปลไปเลยแม่ใหญ่อันนี้เอาเดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อนค่ะมันต้องเขียนทางด้านนี้เนาะโอ้ย ยังไงล่ะไปเขียนอีกด้านหนึ่งไหม นี่เป็นสูตรของสาวดำพารวยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะกรกฎาคมพศสองพันหกสิบเจ็ดหรือว่าวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะคะ อ่า เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนี้นะคะสูตรสาวดำค่ะเด่นนะคะเก้าเจ็ดสองห้า เก้าเจ็ดสองห้านะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันหกสิบเจ็ดนะคะเรามาจับเป็นเลขสามตัวได้เก้าห้าสอง สองเจ็ดห้า เก้าห้าสอง สองเจ็ดห้านะคะ แล้วก็ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าสอง ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าสองนะคะสองตัวบนล่างจะมีเจ็ดอ่ะหก สองตัวบนล่างมีเก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าห้านะคะเจ็ดสอง เจ็ดห้า สองห้าค่ะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะยังไงขอให้ท่านเฮงๆรวยๆในงวดนี้นะคะขอให้ถูก ถูกหวยไปด้วยกันนะคะถูกทั้งเย็นจิตถูกทั้ง <laughs> ถูกทั้งเย็นจิต ถูกทั้ง เอฟ ซี นะคะอ่า อยากให้ เอฟ ซี ตัวเองถูกกันเนาะเออ เอามาเลยจ้า ปู่ชัยภูมิค่ะปู่ชัยภูมินะคะให้มาที่แปดศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดสองค่ะแปดศูนย์สี่ เจ็ดสองนะคะสำหรับแนวทางของปู่ชัยภูมินะคะ ก็จะมีบนล่างแปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ บนล่างแปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสอง สี่เจ็ด แปดสอง เจ็ดสอง สี่เจ็ด แปดสองค่ะอันนี้เป็นแนวทางของปู่ ชัยภูมินะคะท่านก็เข้าประจำนะคะถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นเข้าห้างวดติดนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะแคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ดู ช่องของเย็นจิตพรเทวีเป็นประจำนะคะก็จะดูช่องของ รุ่งพรเทวีพารวยและดำมหาเสน่ห์ชาแนลสาวดำพารวยและเย็นจิตพรเทวีคอมโบนะคะท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเซียนไหนเข้าบ้างสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ มากับเซียนจ่อยนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะเซียนจ่อยแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ อย่าลืมนะเราให้สัญญากันแล้วว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันว่าเราจะไม่ ว่าเราจะไม่เลิกกัน <laughs> ว่าเราจะไม่ลืมกันนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี กับเย็นจิตพรทีวีก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับก็ยังมีเยอะนะคะก็ยังไม่ทอดทิ้งเย็นจิตพอทีวียังรักกันด้วยดีเสมอมาอยู่นะคะอ้าวเซียนจ่อยให้มาที่ ศูนย์หกห้าและศูนย์เก้าห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าห้านะคะ เลขล่างให้ห้าสามค่ะ ห้าสามนะคะ เอาดูเหมือนหกสามเลยเนาะ ห้าสามนะคะห้าสามบนล่างศูนย์หกหกห้าศูนย์ห้า บนล่างศูนย์หกหกห้าศูนย์ห้านะคะแล้วก็ห้าเก้าห้าสามเก้าสาม ห้าเก้า ห้าสามเก้าสามกับพิจารณาดูนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เฉยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง นี่คือลูกทุ่งเสียงทองอ๋อ ใกล้จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> พี่น้อง ยังรักเมตตา <coughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงร้อยแล้ว อันนี้ ทำ ทำให้ท่าน แปลกหูแปลกตาแปลกใจ สูตรเด่นห้าตัวบน <coughs> ขอโทษกับไอขออนุญาต โอ้น้ำอยู่ใส่นอกบันนี้โอ้ยน้ำกับบ่มี บ่ได้กินจ้อย น้ำในรถบ่มีบ่น้ำในรถนี่เนาะ ก็สร้างว่าแต่ เดี๋ยวพี่น้องเขาเรากันเองนะคะเรากันเอง เราคือพี่น้องกันครอบครัวเดียวกัน ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะหิวน้ำ I love you หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ใจหลังมาจังไหนอะ จะให้ดูเพิ่งทำไปครั้งแรกและทำเป็น ทำให้มันแปลกๆดูนะคะจะได้ตื่นตาตื่นใจนะคะไม่แน่อาจจะเข้าในสูตรนี้ก็ได้ สูตรเด่นห้าตัวบนค่ะสูตรเด่นห้าตัวบนเขียนไว้ชัดเจนดูใบนี้ใบเดียว <laughs> นะคะ ดูใบนี้ใบเดียวจะเข้าหรือไม่เข้าเราจะได้รู้กันนะคะ ดูใบนี้ใบเดียวนะคะ สามสูตรนะคะ สามสองเก้าสี่เจ็ด สามสองเก้าสี่เจ็ด อีกสูตรหนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหก ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหก อีกสูตรหนึ่ง เก้าศูนย์สี่เจ็ดหก เห็นไหมคะ ก็มันเป็นล็อกอยู่นะนี่ หนึ่ง สอง สาม แคปใบนี้ไว้แล้วก็เอาไปดูค่ะ ก็ไปดูอย่างนี้เลย ชอบตัวไหน แล้วไม่ชอบ ก็เราไม่ต้องแคปนะคะ ถ้าเราชอบเราก็แคปเอาไว้เลยนะคะนี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้มันตื่นตาตื่นใจ ทำให้ตื่นตาตื่นใจมีของใหม่ๆให้ดูประมาณนี้แหละ <laughs> แล้ว เอฟ ซี ที่ชอบซื้อฮานอยนะคะ ฮานอย อ่า ทั้งฮานอยทั้งเลข อะไรล่ะ ทั้งเลขเมืองนอกเมืองนาน่ะ อะไรนะเลข เลขลาวเลข เลขลาวเลขพม่าเลขฝรั่งเลข มาเลอะไรพวกเนี้ยนะคะ ท่านแคปหน้าจอสูตรนี้เอาไว้แล้วท่านเอาไปซื้อได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกเลขซื้อได้ทุกทุกอันค่ะ ทั้งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่เลือกไว้ว่าเราชอบอันไหนเราก็ไปเลือกลอตเตอรี่เอา เราชอบ เราอาจ <coughs> อะไร เนี่ยก็หนึ่งสองสามเนี่ยเราก็แคปเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแนวทางในงวดนี้นะคะ เพราะว่าเย็นจิตทำไว้ให้ท่านได้ซื้อหลายหลาย หลายอันน่ะหลายแนวทาง <laughs> นะคะ โดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะห้าศูนย์เจ็ด พวกเนี้ย มีไหม นะคะอ่า ก็พิจารณาดูเนาะเอาขอทุกๆท่านมีโชคนะคะในแนวทางในงวดนี้แคปหน้าจอหรือยังคะ แคปหน้าจอไว้เลยจ้าแคปหรือยังคะ อ้าว แคปนะคะ โอเค แคปแคปเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านอยากถูกทุกคนเนาะสาวดำก็อยากจะถูกค่ะอยากกลับไปอยู่สวนธรรมค่ะอยากกลับไปอยู่สวนธรรมมากๆเลยนะคะชีวิตบั้นปลายตั้งใจเอาไว้มีความหวังว่าจะอยู่ที่สวนธรรม นะคะ ก็ตั้งใจไว้แล้วเนาะอืมมันจะทำไงเราเราก็ตั้งใจทุกคนน่ะมีมีมีความ ทุกคนน่ะมีมีมีความหวัง อ่าจะทำโน่นทำนี่มีความหวังอยากทำโน่นอยากทำนี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ก็ก็เหมือนกันน่ะนะคะ ก็เราก็อยากจะ ทำโน่นทำนี่อยากจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ชีวิตบั้นปลายแก่เฒ่ามาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีความคิดกันทุกคนน่ะแต่ละคนไม่รู้ว่าจะคิด แต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจะคิด แบบไหนนะคะจะคิด จะคิดเหมือนที่สาวดำคิดไหมคิดว่าเออชีวิตบั้นปลาย อยากจะอยู่ตรงไหน อยากอยู่เงียบๆแต่อยากอยู่ต้องมีต้องแต่อยากอยู่ที่ร่มรื่น คือเป็นคนที่ชอบร่มรื่นมาตั้งแต่เด็กไม่ชอบความร้อน ชอบอยู่ที่มันมีต้นไม้เยอะๆค่ะนั่นแหละสาวดำที่ได้ทำสวนทำได้ปลูกต้นไม้ มีปลูกต้นไม้ที่ใช้งานได้ทั้งนั้นเลย มีต้นประดู่ ต้นต้นประดู่ต้น อะไรล่ะ ต้นโอ้มีเยอะแยะหลายต้นอ่ะคือมันคือกะตั้งใจว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปก็ได้เป็นอ่าก็ได้ให้พี่น้องลูกหลานทุกคนเขาได้เขาได้ ได้ทำมาหากินได้เก็บโน่นเก็บนี่ขายและได้มีร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยคิดไปงั้นมีมีสระน้ำให้เขาได้อยู่ได้กิน ให้เขาได้ปลูกโน่นปลูกนี่คิดไว้นะคะเอาขอทุกท่านโชคดีนะคะ